จะจำได้ไหม ใช่ไหมอันนี้ดีกว่า
หัวเด็ดตีนขาดยังไงแม่ก็ไม่ยอมยกที่ดินแปลงนั้นให้แน่นอน
โหแม่ แต่ว่าที่ดินแปลงเนี้ยนะคะ ให้เขาใช้ประโยชน์แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะแม่ ไม่ได้ให้ใช้ถาวรสักหน่อยอ่ะ
อืม
โอ้ นี่กำลังพูดเรื่องนั้นอยู่ใช่ไหม
อืม
เออคืออย่างนี้ค่ะแม่คะ ที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะจะทำเป็นลานเล่นกีฬาค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรเลยค่ะ
ฮะ ก็แล้วถ้าเกิดแม่จะใช้ที่ขึ้นมาทำไงฮะ
โธ่ ที่ของเราอ่ะเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ย่อมได้
ทำไมรู้เรื่องเร็วนักเราเพิ่งเดินลงมาแมปแมปเนี่ยฮะ
อ่ะก็
ฮะ อะไร
ตอนผมเดินปิดไฟอยู่โอ้โหคุณเสียงคุณนี่เข้าไปถึงข้างในเลย
จริงอะ
โอ้โหคุณเสียงธรรมดาที่ไหนแหม
เหรอ อุ้ยคุณอะมองโลกในแง่ดีรู้เปล่า ไอ้ให้นะมันง่ายแต่เอาคืนน่ะยากคุณไม่รู้จักคนพวกนั้นรู้เปล่า
คือเดือนเดือนเห็นว่าที่ตรงนั้นนะคะมัน ปล่อยว่างรกๆอย่างนั้นนานแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนี่คะแม่
อ้าว ก็วันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่วันหน้ามันไม่แน่น่ะไม่ว่าปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะดีแล้ว
เออ เดือนได้ยินมาว่าอย่างนี้ค่ะคุณแม่คะตอนนี้นะคะรัฐบาลเนี่ยกำลังจะเก็บภาษีที่ดินเปล่าค่ะ
ฮะ
โดยเฉพาะนะคะที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยค่ะแม่
เหรอ
ค่ะ
เอ้ยพอได้ยินเหมือนกัน โอ้โหเห็นบอกว่าจะเก็บภาษีแพงเชียวล่ะ
ฮะ
อืม
อืม
เนอะ
ใช่ค่ะแม่ที่ดาวเรียนมานะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ที่ดินแถวโซนนี้นะคะ ยิ่งแพงมากเลยค่ะแม่
ค่ะ
เหรอ อ่ะแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดแม่ให้ที่ดินผืนนั้นไปสร้างลานกีฬาอะไรเนี่ย มันจะช่วยฉันได้ไงคุณ
ช่วยได้สิ เพราะว่าถ้าเราที่ดินเนี่ยไปทำประโยชน์เพื่อเด็กเพื่อเยาวชนอะไรเนี่ยนะ เขาไม่เก็บภาษีคุณเลย
อ่า
แถมมีคนสรรเสริญด้วย
อืม
แน่นะ
จริงๆ
เรียนมาเหรอ
ค่ะว่าอย่างนี้เลยนะคะ
ให้ตาจอยก็กิน
มีอะไรกุ๊ก
พ่อมาถ่ายเงินแม่อีกแล้ว ไปเร็วๆไอ้จอร์จอย่าไปเรื่องของผัวเมียเขาอย่าไปยุ่งนะ
แต่ถ้าผมไม่ทำอะไรวิมลจะต้องถูก ตีถูกทำร้าย
แต่จอร์จ มันเป็นเรื่องของชาวบ้านเขา
วิมลกำลังต้องการความช่วยเหลือนะเคน
แต่จอร์จ โอ้ยจอร์จ
กูไม่ได้มาตั้งนานมึงไม่มีเงินได้ไงมึงเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะ
ค่าใช้จ่ายมันสูงจะตายไหนจะค่าเทอมแล้วพี่ก็เห็นกบมันก็มาป่วยอีกอ่ะ
เฮ้ยกูไม่สนน่ะมึงมีเงินแน่ๆเอามา
ไม่มี ไม่มีจริงๆ
เฮ้ยนี่มันบอลกันแล้ว
เฮ้ยอย่าทำร้ายเด็ก
มึงอีกแล้วเหรอ
จอร์จ
อะไรด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรนะจอร์จกลับไปเถอะ
ผัวใหม่มึงเหรอวิมลฮะ นี่มึงเล่นชู้ลับหลังกูใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ปล่อยกูปล่อยกู
เอ๊ะพูดจาให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะ
เมียกูอ่ะมึงไปด้วย
พอแล้วนะเป็นผู้ชายอะไรหน้าด้านไถเงินผู้หญิงพอแล้ว
ปล่อยกูสิ
พ่อนพกลับไปก่อนเถอะนะวิมลมันไม่มีเงินแล้วแหละ เอ้า นี่กูพูดกับมึงดีๆนะเว้ย หรือมึงอยากจะให้กูเรียกตำรวจหลายคดีนะมึงอะ ฮะ
ปล่อยกูสิไอ้มืด กูจะกลับแล้ว
อย่ากลับมาที่นี่อีกไม่งั้นจะโดนหนักกว่านี้
น้องระวังน้องระวังน้อง
บอกว่าพ่อ ปล่อยกูสิปล่อยอ่ะ ฝากไปก่อนนะมึง
วิมลไม่เป็นอะไรนะ วิมล
ไม่เป็นไร หรอกนี่ จอยไม่น่ามายุ่งด้วยเลยเดี๋ยวก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยหรอก
ผมยืนดูเฉยๆไม่ได้หรอกวิมล
วิมล ไปนอนที่ห้องฉันก่อนคืนนี้เดี๋ยวไอ้นกมันกลับมาอีก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เขาคงไม่กล้ามาแล้วล่ะ
เออวิมล ฉันคิดว่าต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้นแน่
เดี๋ยวสุขภาพจิตลูกก็จะเสียหมดนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงวิมลถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกบได้กบไม่ต้องกลัวนะครับ พี่จอร์จยังอยู่
แล้วถ้าเกิดพี่จอไม่ได้อยู่แล้วล่ะคะ
เกลียดจริงๆและคนอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่ามาอะไรนักหนา ยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอ
ว่าเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
ทำเสนอหน้าพูดไม่รู้ภาษาหรือไง
รักษามารยาทหน่อยสิคะ อ่ะอาทิตย์ส่งมา
โกรธจริงๆและคนอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่ามาจากดาวดวงไหน ยิ่งห้ามก็ยิ่งทำยิ่งดูยิ่งชอบใจไม่รู้หรือไงว่าฉันเกลียดเธอ เราเคยทำบาปอะไร ไว้ ทำไมทำไมต้องเจอ ทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับเธอเกลียดเกลียดเธอเหลือเกิ
เห็นบันไดบ้านฉันเป็นสไลเดอร์เหรอ
นเกลียดจนเก็บไปคิดเกลียดจนเก็บไปฝัน
ผมจะไปอยู่บ้านเจ๊รำพาครับ
ทรมานมันนานจนนอนละเมอ
เขาเป็นว่าที่สามีใหม่เจ๊ลำพาก็จะมาทำงานที่ตลาดได้ยังไงกันเล่า
เกิดมาไม่เคยเกลียดใครเท่าเธอไม่เคยคิดรัก
ผมอยากจะคุยกับคุณเดือนครับ
ประตูอยู่เนี่ย
เธอสักนิดเล
รีบๆออกไปเลยนะ
ย
แล้วจำไว้เลยว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องเหยียบมาที่นี่อีกเข้าใจไหม
เกลียดเธอจังและ เคยเข้าใจบ้างไหมแล้วทำไมไม่ไปให้พ้น ยิ่งเกลียดก็